เวลาที่เมื่อเกิดเหตุที่ทำให้ผู้ที่เป็นเสาหลักของครอบครัวนั้นเสียชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากอุบัติเหตุหรือว่าการกระทำละเมิดสิทธิ์ในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนั้นย่อมเกิดขึ้น โดยเฉพาะค่าขาดไร้อุปการะค่ะ โดย สาม นาทีกับอัยการแผ่นดินวันนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมไปทำความเข้าใจกันค่ะว่า ค่าสินไหมทดแทนประเภทนี้เนี่ยคืออะไรและใครมีสิทธิ์เรียกร้องได้บ้างค่ะ
จากที่เราได้พูดคุยกันถึงเรื่องค่าสินไหมทดแทนที่ ผู้เสียหายสามารถจะเรียกได้ตามกฎหมายนะครับ ก็ได้รับคำถามมา ว่าเอ๊ะแล้ว ในส่วนที่เรียกว่าค่าขาดไร้อุปการะนั้นคืออะไรใคร จะเป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะเรียกได้ตามกฎหมายแล้วจะเรียกได้ จำนวนเท่าไหร่ นะครับ สำหรับค่าสินไหมทดแทนที่เป็นค่าขาดไร้อุปการะนั้นจะเป็นกรณีที่ มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งถูก ทำร้ายหรือ กระทำการอย่างใดก็แล้วแต่จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะครับแล้วปรากฏว่าคนที่ถึงแก่ความตายไปนั้น มีหน้าที่ในการอุปการะเลี้ยงดูบุคคลใดบุคคลหนึ่งตามกฎหมายอย่างเช่นพ่อแม่นะครับมีหน้าที่ที่จะต้องอุปการะเลี้ยงดูลูก ตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่ง บรรลุนิติภาวะตามกฎหมายก็อายุ ยี่สิบ ปีนะครับสามีภรรยามีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกันตราบเท่าจนถึงวัน ตายแต่ต้องหมายความว่าเป็นสามี ภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายนั่นคือมีการจดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมายนะครับและ ลูกมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูพ่อแม่จนถึงวันตายนะครับ แล้ว เราจะเรียกได้แค่ไหนนะครับ ก็ ไม่ใช่ว่าจะเรียกได้ ตามใจของตัวเองนะครับ พ่อแม่มีหน้าที่เลี้ยงลูกจนถึงบรรลุนิติภาวะก็ต้องดูว่าในขณะที่พ่อแม่ถึงแก่ความตายนั้นลูกนะครับอายุเท่าไหร่ ถ้าอายุสิบห้าก็มีสิทธิ์เรียกได้แค่อีกห้าปีนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเวลาที่ลูกถึงแก่ความตายนะครับพ่อแม่จะเรียกได้เท่าไหร่ ก็ต้องดูว่าพ่อแม่นั้น มีหน้า จะมีอายุยืนยาวได้ประมาณไหน ส่วนใหญ่ศาลก็จะพิจารณาว่านะครับอายุเฉลี่ยของคนไทยนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ปัจจุบันนี้ อายุเฉลี่ยที่ศาลเอามาคำนวณเป็นค่าขาดไร้อุปการะก็จะเป็น เจ็ดสิบ ปีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่า ใครเป็นผู้ถึงแก่ความตายแล้วก็มีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูใคร เป็นระยะเวลาเท่าไหร่แล้วหลังจากนั้นก็ศาลก็จะมาดูอีกทีหนึ่งว่า ผู้ที่ต้องจ่ายนั้นมี ค่า ใช้จ่ายในชีวิตเท่าไหร่ควรจะต้องจ่ายเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะครับ